สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมทางช่องของเรานะครับ วันนี้ก็จะ มาทำการนะครับ จุดไฟนะครับ ตั้งกระทะเตรียมจะรวนเนื้อไก่นะครับ ก็คือ ที่การรวนเนื้อไก่เนี่ยก็ทำขึ้นเพื่อว่า เพื่อเป็นการเอาน้ำคาวเนี่ยออกจาก เนื้อไก่นะครับ จากกระดูกไก่นะครับ เมื่อออกมาแล้วนั้นเราก็จะเอาน้ำคาวตรงเนี้ยนะครับ ทิ้งไปนะครับ เพราะว่าจะเป็นการดับคาวได้ เยี่ยมเลยครับ ตรงนี้หากเราผัดเลยได้ไหมได้ครับ แต่ก็จะมีกลิ่นอยู่บ้าง คือ ทางบ้านของเรานั้นก็นิยมจะรวนก่อนนะครับ แต่ก็เคยนะครับที่ไม่รวนก็ผัดได้เหมือนกันครับ แต่เนื้อที่ผัดออกมานั้นก็จะเป็นเนื้อที่นุ่มนะครับ เวลาผัดเผ็ดนะฮะ อันนี้คือจะทำการ ผัดใบกะเพราไก่นะครับ ที่จะมี มีหอมมีถั่วนะครับ อันนี้คือถั่วฝักยาว อันนี้ใส่น้ำมันลงไปหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็เอาเนื้อไก่นะฮะที่เป็น มีกระดูกไก่ด้วยนะครับ ก็เอาลงไป ก็รวนไปเรื่อยๆนะครับ หากไฟแรงมากเกินไปเนี่ยมันก็ ไก่เนี่ยก็จะติดกระทะบ้างก็ต้องใช้ทัพพีนะครับ ขูดๆลงบ้างนะครับ ก็ชมตามภาพนะครับ ก็จะรวนสักพักหนึ่งนะครับ ก็ พอน้ำไก่เนี่ยที่เริ่มออกมาเนี่ย เริ่มออกมาเดี๋ยวเราก็จะเทออกนะครับ เทออกทิ้งไปนะครับ น้ำตรงนั้น ใส่น้ำมันลงไปอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่ากัน ไก่มันติดกระทะนะครับ ตรงนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ ครับดังภาพนะครับที่จะมีน้ำไก่ออกมานั้นก็คือจะเป็นน้ำคาวของไก่นะครับ ตรงนี้เราก็ จะไม่รวนจนแห้งหรอกครับ เราก็ ในการประหยัดเวลาด้วย เราก็จะเอาน้ำไก่ที่เห็นนี่นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเทออกนะครับ ตรงนั้น ไก่ที่เห็นอยู่นี้นะฮะ เราจะทำการ ผัดเผ็ด อันนั้นขึ้นไปแล้วนะครับ ได้ผัดขึ้นไปแล้วนะครับ คือ อี พี สอง อันนี้คือ อี พี สาม แต่เราจะแบ่งไก่ไว้ผัดใบกะเพราด้วยครับ ที่เราจะใส่ถั่วใส่หอมนะครับ ผัดคล้ายๆผัดปลาหมึกเลยนะครับ อันนี้ที่เรา นำขึ้นมาทางช่องนี้นะฮะ คือก็อยากให้เพื่อนๆนั้นได้เข้าชมนะครับ รสชาติที่เราผัดเผ็ดขึ้นเนี่ย คือจะเหมือนที่เขาทำขายกันเยอะเลยนะครับ รสชาติเนี่ย ก็คือจะไม่เผ็ดเกินไป อันนี้ก็จะใช้ แบบพริกหยวกนะครับ ตรงนี้เราจะไม่ได้ใช้ เครื่องแกงที่ตำนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นพริกหยวกนะครับ ในการทำ เดี๋ยวก็จะ มาทำการผัดให้ดูนะครับ แต่ตรงนี้คือเราต้องรวนไก่ก่อนนะครับ ถ้าหากว่าเราจะรวน จนแห้งเลยก็ได้ครับ แต่ก็จะเสียเวลามาก เพราะฉะนั้นเราจะต้องรินน้ำคาวนี้ออก ทิ้งนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาประหยัดไฟด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ จะยาวสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะต้อง รวนไก่นะครับ แต่คลิปที่ว่า อี พี สอง นั้นเนี่ย เราได้ทำการรวนไว้แล้ว แต่เราไม่ได้ถ่ายขึ้น แต่คลิปนี้ เราก็ เอา มาขึ้นโชว์นะครับ ในการรวนไก่นะฮะ เนี่ยน้ำนั้นนะเราก็จะเอาทิ้งไป ก็ชมตามภาพนะครับ ก็จะใส่น้ำมันพืชนะ ลงไป ที่ใส่ลงไปนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีพริกชี้ฟ้านะครับ กับพริกหยวกนะครับ ก็ทุบกระเทียมนะฮะ บุบพอลงไปนะครับ ก็ สักพักหนึ่งนะฮะ อย่าให้เขาไหม้นะครับ ก็เหมือนเป็นการ ทอดพริกไปด้วยนะครับ สักพักหนึ่งนั้นเดี๋ยวเราก็จะใส่ เนื้อไก่ลงไปนะครับ จริงๆแล้วทางช่องของเรานั้นก็ไม่ได้เขียนสูตรเขียนอะไรขึ้นมานะครับว่า คือท่านใดอยากปรุงคือปรุงตามใจชอบเลยนะครับ แต่ที่ปรุง ที่ทำขึ้นมาเนี้ยก็จะเป็นรสชาติที่เขาทำขายกันเลยนะครับ ที่เราขาดไม่ได้เลยนั่นคือน้ำกระเทียมดองนะครับ ก็จะมีน้ำตาลนิดหน่อยนะครับ จะไม่ใส่เยอะ นะครับ เป็นการตัด แล้วคนพอเข้ากันนะครับ ที่เห็นนั้นที่ใส่ลงไปนั้นก็จะเป็นหอมนะครับ จะเป็นหอมแดงใหญ่กับหอมขาวนะครับ จะใส่ผสมกันนะครับ ก็คนให้เข้ากันนะครับ กลิ่นไม่หอมมากเลยนะครับ ตอนที่ผัดนะฮะ ก็จะใส่น้ำกระเทียมดองนะครับ ลงไป นะครับ ประมาณสองช้อนนะครับ นี่ที่ ทำการอัดคลิปเสียงอยู่นี่ก็จะมี น้องเหมียวเขาเข้ามากวนเหมือนกันนะครับ ตรงเนี้ยเขาจะเดินผ่านหน้าจอเหมือนกัน จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วลงไปนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ หรือ ทาง เอฟ ซี นะครับ แฟนคลับนะครับ อันนี้คือเราจะเน้นกะเพราป่านะครับ เพราะเราจะได้ กลิ่นของเขาเนี่ยเหมือนพริกไทยนะครับกะเพราป่าจะหอมมากเวลาเราผัด ยามที่เราทานเนี่ยกลิ่นใบกะเพราเนี่ยจะหอมมากนะครับ ก็จะใส่ผงชูรสนะครับ อันนี้ก็คือน้ำปลานะปรุงรสลงไปนะครับ ก็มีรสชาติเค็มนิดหน่อยนะฮะไม่ใช่เค็มมากนะครับ ก็ใส่ซอสนะครับ นี่ก็คือจะใส่ ผงชูรสนะครับ ก็คือผงนัวนั่นเองนะครับ คนพอเข้ากันนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ จะใส่ถั่วลงไปนะครับ ถั่วฝักยาวที่หั่นซอยไว้แล้วนะครับ หยอดน้ำลงไปหน่อยนะครับ ก็ใส่น้ำพอดีนะครับ ถ้าหากใส่มากเกินไปเนี่ยรสชาติก็จะเปลี่ยนไปมากนะครับ คำนี้ก็ใส่ถั่วลงไปนะครับ ก็คนให้เข้ากันนะครับ รสชาติที่ได้เนี่ยก็คล้ายๆผัดเผ็ดปลาหมึกเลยครับ ผัดเผ็ดใบกะเพราปลาหมึกคล้ายๆกัน นะครับ แต่อันนี้คือ เขาก็ รสชาติเขาจะออกไปในทางแบบ เนื้อไก่นะฮะ แต่ที่เราได้ ทำเสร็จแล้วมาทานแล้วนะครับ คือตรงนี้เลยนะฮะว่า รสชาติเนี่ย เด็ดครับเยี่ยม นะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้ว ถือว่ารสชาติอร่อยนะฮะ เผื่อเพื่อนๆอยากไปทำกันนะครับ แต่โดยมากก็จะทำกันแทบทุกครัวเรือนนะครับ ก็ทางช่องเรานั้นก็ได้ มาทำขึ้นนะครับ ก็ใส่พริกไทยไปหน่อยครับ ตรงนี้เพื่อให้หอมขึ้นนะครับ นี่ก็จะใส่ ซอสหอยนะครับ ใส่ลงไปประมาณ ช้อนชา นิดๆนะครับ รสชาติ ผัดใบกะเพราไก่ใส่ถั่วนี่ก็จะมีรสชาติออกหวานนิดนึงนะจะไม่หวานมากนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือคนที่เข้ามาชมใหม่ๆช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ทางช่องของเรานั้น ก็จะนำเสนอ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ เพื่อไม่ยึดติดในสิ่งเดียวนะฮะไม่ไม่เพื่อเป็นการไม่จำเจนะครับ ก็จะลงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ เกมเนี่ยเราก็ลงนะครับ ครับเดี๋ยวก็มาชมหน้าตานะครับ นี่ครับคือผัด ใบกะเพราไก่นะครับ ใส่ถั่วใส่หอมนะครับ ตรงนี้ ขาดไม่ได้เลยคือใบกะเพราป่านะครับ ครับ สวัสดีครับ